ทุกวันร่างกายเราต้องเจอสิ่งแปลกปลอมมากมาย ฝุ่น ควัน สารเคมี เชื้อโรค และความเครียด แต่รู้ไหมคะว่าสิ่งที่ปกป้องเราไม่ใช่แค่เม็ดเลือดขาว แต่คือแนวป้องกันด่านหน้าที่เรียกว่าเยื่อเมือกและผิวเยื่อบุ ซึ่งด่านหน้านี้คือพื้นที่ที่ต้องรับศึกหนักตลอด 24 ชั่วโมง และน้อยคนนักที่จะดูแลจุดนี้อย่างถูกต้อง โปรกลูคามูนจากยูซานาจึงเลือกใส่เบต้ากลูแคนจากยีสต์ซึ่งมีงานวิจัยสนับสนุนว่าช่วยกระตุ้นให้ด่านหน้าของร่างกายตอบสนองไวขึ้น และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา ไม่ใช่แค่เสริมภูมิภายในค่ะ แต่เริ่มตั้งแต่ชั้นป้องกันภายนอกที่หลายคนมองข้าม นี่แหละค่ะคือความเข้าใจใหม่ของการดูแลภูมิจากระดับเซลล์สู่ด่านแรกของร่างกาย โปรกลูคามูนจากยูซานาทำหน้าที่ได้ครบจริงๆค่ะ